สวัสดีครับพบกับ Max Mitsubishi อีกแล้วครับวันนี้นะครับ Max อยู่ที่สต็อกรถของเรานะครับ จะมีการส่งมอบรถลูกค้านะครับเป็น Mitsubishi Xpander Cross นะครับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Xpander Cross HEV นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับคันนี้นะครับตกแต่งอุปกรณ์อะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ ที่ฝากระโปรงหน้านะครับคำว่า Xpander Cross นะครับคันนี้ติดตั้งให้ลูกค้าอยู่แล้วครับฟรีๆจบอยู่ในโปรโมชั่นนะครับในในส่วนของด้านล่างลงมานะครับกระจังหน้าตัว Cross เนี่ยบอกเลยว่าจะต่างจากตัว HEV นิดนึงนะครับคันนี้จะเหมาะกับการลุยๆหน่อยนะครับที่ตัว HEV ตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นเหมาะกับการใช้งานในเมืองครับคันนี้จะเป็นแบบ ดุดันนะครับเหมาะกับการใช้งานในการลุยนะครับมีราวหลังคามาให้นะครับติด rack หลังคาใส่สัมภาระเพิ่มได้นะครับอ่ะถัดลงมาด้านล่างนะครับ กรอบป้ายนะครับเป็นของ Ralliart นะครับจาก Mitsubishi แท้เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็จุดเด่นด้านหน้านะครับเป็นชุดแต่ง Sport Rider แบบนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับชุดแต่งนะครับมีหลายทรงให้เลือกนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นทรงไรเดอร์แบบนี้นะครับตัวเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับบ่งบอกความเป็น HEV นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับอยากได้สีแดงหรือสีเดียวตัวรถสีดำได้หมดเลยนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับที่สเกิร์ตด้านหน้าด้านหน้าก็จะดุดุ นะครับแบบนี้เลยสวยๆนะครับจบอยู่ในโปรโมชั่นนะนะครับเรามาดูกันที่ด้านข้างนะครับอ่ะด้านข้างนิดนึง ตัวล้อนะครับเป็นล้อขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับมีคิ้วล้อนะครับมาให้นะครับกาบกาบข้างกันกระแทกที่ประตูนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับถัดมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ทรงไรเดอร์นะครับมาพร้อมกับเส้นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับก็ เป็นสเกิร์ตที่ยอดฮิตเช่นเดียวกันครับทรงนี้ เบ้ามือกันรอยลาย Kevlar นะครับติดตั้งให้นะครับกันสาดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดฟิล์มรอบคันนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะฟิล์มของเราเนี่ยเป็นฟิล์ม Hi-Kool นะครับ Black Edition นะครับประกันให้เจ็ดปีนะครับฟิล์มหลุดฟิล์มลอกฟิล์มพองนะครับลูกค้าเข้ามาเคลมได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ด้านท้ายนิดหนึ่งนะครับ ด้านท้าย ความสวยของด้านท้ายนี่ ท่อนะครับจะเป็นท่อเหลี่ยมนะครับ ท่อเหลี่ยมคู่ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับติดตั้งให้สองจุดนะครับสีดำนะครับมีคำว่า Sport Rider นะครับเป็นชื่อของชุดแต่งเขานะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับลูกค้าก็อย่างที่บอกสามารถเลือกได้นะครับเป็นสีแดงสีดำหรือจะเป็นสีเดียวตัวรถก็ได้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับเบาะสามารถพับได้หลายรูปแบบเลยนะฮะ คันนี้ก็เนี่ยถ้าพับ ราบสุดก็แบบนี้เลย นะครับปูที่นอนนอนได้เลยถาดท้ายนะครับแถมให้นะครับ อ่า รถมีความกว้างครับ โอ้โหไปแคมป์ สำหรับสายแคมป์นะ ซื้อเบาะรองนอนนะครับเป็นตัวลมปั๊มลมนะครับมาปูนอนได้เลยนะครับ เพราะสมัยนี้ก็มีอ่าคาแคมป์แล้วนะครับสำหรับลานกลางเต็นท์หรือว่าลานอ่าจอดรถนะครับสำหรับแคมปิ้ง ก็รอบตัวรถประมาณนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาแม็กนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า สี่ สาม คันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่มีเก็บเพิ่มนะครับ จ่ายจบที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่งให้ครบแบบนี้เลย ผ่อนอยู่ หมื่น กว่าบาทนะเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาที่ คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวแม็กจะส่งรายละเอียดให้นะครับสำหรับวันนี้แม็กขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ผู้ดีส่งฟรี